สวัสดีครับ นี่คือ insight News อุงเอิงปล่อยโฮกลางไลฟ์ยันไม่เคยแย่งสไปร์จากใคร เป็นประเด็นดราม่าข้ามคืนหลังจากฝั่งสไปร์อดีตแฟนหนุ่มของเก๋ไก๋ได้ออกมาไลฟ์กับกลุ่มเพื่อน และมีการถามว่าโสดไหม สไปร์ตอบมีคนคุย ส่วนอุงเอิงเลือกหอมแก้มก็เลยเกิดดราม่าในหลายแง่มุมเช่น คอมเมนต์ในโซเชียลที่กล่าวหาว่าอุงเอิงแย่งสไปร์มาจากเก๋ไก๋ ล่าสุดทั้งสไปร์และอุงเอิงก็ออกมาไลฟ์สดถึงประเด็นดราม่าโดยอุงเอิงถึงกับปล่อยโฮ ซึ่งเพจอรรถรสได้สรุปรวมๆไว้ว่า สไปร์ยอมรับว่าคนที่กำลังคุยอยู่คืออุงเอิง แต่ยังไม่ได้คบกันแค่คุยคุยกัน ประเด็นดราม่าที่มากล่าวหาว่าอุงเอิงไปแย่งสไปร์มาไม่จริง คือตอนนั้นสไปร์ออกมาทำคนเดียวแล้ว และก็โสด และก็เป็นคนทักไปหาอุงเอิงก่อน แล้วอุงเอิงจะมาแย่งได้ไง มีการพูดถึงแน็กชาลีด้วย แต่จับใจความไม่ได้ชัดเจนประมาณว่า ตอนที่พี่แน็กจีบเก๋ สไปร์ก็ยังมีการทักไปคุย แต่ก็จบไว้เท่านั้น แก้ข่าวประเด็นว่า เอิงเคยทำงานมาหกปี ซึ่งไม่เป็นความจริง ถ้าเป็นจริงมีหลักฐานเอามาโชว์ ประเด็นที่ว่าไม่ได้เป็นเพื่อนกัน คือเราเรียนโรงเรียนเดียวกันจริง แต่นักเรียน หกพัน คน มันไม่ได้รู้จักกันทุกคน แค่เดินผ่านกันไปมา ที่ได้รู้จักกับเอิงก็เพราะ เอิงเป็นเพื่อนของแฟนเพื่อน ในประเด็นที่ออกมาไลฟ์เล่นเกมถามตอบว่าโสดกันไหม คือปกติเราก็เล่นกันอย่างนั้นตลอดอยู่แล้ว ในส่วนที่บอกว่าอุงเอิงหอมแก้มหรือจุ๊บไข่ที่ดูไม่จบไปดูใหม่ ไม่ใช่ดูแค่คลิปที่ตัดกันมา มันไม่โดนนะ ที่มากล่าวหาว่าอุงเอิงอยากได้สไปร์ออกนอกหน้าตลอด คือไม่ใช่ ถ้าใครที่ตามจริงก็คือจะเห็นว่าเอิงก็ยังเล่นอย่างนี้กับทุกคน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ